เตรียมเลยครับ
สนครับขออนุญาตแลกเปลี่ยนเนาะนะครับ ผู้เข้าแลกเปลี่ยนนะครับ สีหน้ามาฟังกรรมการรางวัลก็ได้อะไรเยอะนะครับผมผมก็แลกเปลี่ยนตั้งแต่ปีหกสอง อันนี้ก็ไประดับประเทศมานะครับ อันนี้คือที่หนึ่งของของแต่ละรายการ ที่ผมเป็นหลักสูตร อันนี้คือเบสของครูนะครับครูอนุบาลภูกระดึง นี่ของท่านสน นี่ของผู้บริหารภาษีโมเดลครับ แล้วก็สนบอยนะครับ ฟ็อกซีโมเดลครับ ก็ก็ก็ได้จากการแลกเปลี่ยนเดี๋ยวท่านท่านมาตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านมีโอกาส คือสิ่งที่สำคัญแล้วเราแลกเปลี่ยนเนาะท่านกรรมการต้องขออภัยนะครับ ถ้าเราแข่งขันมันเครียดนะครับ ถ้าแลกเปลี่ยนจะได้อะไรเยอะเป็นไปตามเจตนารมณ์ของอาจารย์ มาใหม่อย่าท้อนะครับ ผมมานี่ไม่ได้หวังอะไรนะครับ เพราะชนะเลิศระดับประเทศผมก็ได้มาแล้ว ผมอยากก็หวังอะไรเยอะ ปี ตอนนี้หลักสูตรใต้เนี่ยนะครับผมมานำเสนอบอกว่าขอแค่แลกเปลี่ยนนะครับวันนี้นะครับออกรถแล้วก็กลับไปแล้วทีมงาน ไม่ไม่แข่ง ก็ก็อยากจะไม่อยากจะให้แบบโครงโครงการอื่นมาปนกับโครงการโรงเรียนสุจริตครับ โครงการโรงเรียนสุจริตลงทุนแทบตายนะครับเวลามาแข่งขันมันไม่ใช่ครับ อันนี้กรรมการระดับประเทศเขาคอมเมนต์มา แม้กระทั่งเราผ่านระดับภาคไปพอมาถึงระดับประเทศเลยนะครับ ท่านรู้ไหมครับเรื่องหลักสูตรใต้ระดับประเทศยังมีผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนั่นหลักสูตรสี่สี่นะครับ ท่านดรสรรเสริญหัวเราะเลยท่าน
ผ่านผ่านไประดับประเทศ
ผ่านไประดับประเทศได้อย่างไร คือคืออันนี้คือบางทีเราไม่ไม่ได้มาฟังไงครับเวลานำเสนอระดับภูมิภาคเราเราไม่ฟังไงครับ
ไม่ใช่ภาคเหนือหรือเปล่า ไม่ใช่ภาคเหนือ
ไม่ใช่ครับ พอพอเราไม่ฟังกรรมการเราก็มาดูแต่ของเราเราก็ไม่รู้ว่ากรรมการท่านคอมเมนต์ท่านให้ข้อคิดดีๆเราปีหน้าเราก็มาเหมือนเดิมครับ ที่สำคัญคือออกลูกออกลูกออกหลานนี่ครับ ก็เป็นสไปรัลครับหรือว่า เรื่อยๆผมผมจริงๆคืออยากอยากจะมาแลกเปลี่ยนเฉยๆครับจริงๆครับเพราะว่าเราก็ทำกับโครงการนี้มานะครับตั้งแต่ปีหกหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับอบรมท่านรองอุทิศนะครับ สองสามรอบ ก็ก็อาศัยเอาเรื่องนี้ไปไปผลักดันในโรงเรียน อยากจะแลกเปลี่ยนอยากจะให้ผู้เข้าร่วมมาฟังฟังคณะกรรมการทั้งสองมา
เคยเคยผ่านรอบสูงระดับประเทศแล้วใช่ไหมคะ
เคย แต่ไม่ใช่รายการนี้ครับรายการนี้เพิ่งมาเพิ่งมา
จะเป็นหลักสูตร ก็ให้มันได้ทีละอย่างทีละอย่างทีละกิจกรรม
ก็ ขอแค่มาได้มาแลกเปลี่ยนกับทางพวกเราเนาะอยากจะรู้ว่าแต่ละปีแต่ละอะไรเขาเป็นยังไงกันบ้าง
มาครับ มาทุกปี
มาทุกปีครับ ท่านดรเสวกรู้จักเป็นกรรมการระดับภาคระดับประเทศ ดรสรรเสริญนี่เราก็มาดูท่านดรสรรเสริญต้องเดินดู รายการตั้งแต่ปีหกสามหกสี่
ปีที่แล้วได้รางวัล
ระดับประเทศ
หลักสูตรแล้ว
ครับ
ได้ไหม ถึงว่าแต่เขาพูดถึงเรื่องหลักสูตรว่า มีปัญหาอยู่ไปได้อย่างไร
ก็เลยเราจะมาถอดบทเรียนเนาะผมก็บอกถ้าจะมาถอดบทเรียนมันต้องมีรางวัลการันตี ถ้าเราไปเอารางวัลโครงการอื่นมาการันตีมันก็
ก็ไม่ตรง
ไม่ตรงใช่ไหมครับแต่ผมไปฟังมาที่กรุงเทพเอวนา
บอกว่าไปทีละกิจกรรมให้ได้ทีละกิจกรรม
เรียกว่าเป็นรายการ
โอเคครับเริ่มเลยครับ
อุ้ย
ครับเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพนะครับกับผมนาย Nattapong วงศ์ทองจันทร์ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแม่ทะพัฒนศึกษานะครับจะได้มานำเสนอ การพัฒนารูปแบบ MTPS Model รายวิชาเพิ่มเติมการป้องกันการทุจริต ของนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สี่เพื่อพัฒนาคุณลักษณะห้าประการของโครงการโรงเรียนสุจริตนะครับโดยมีที่มาและความสำคัญคือเนื่องจากปัญหาทุจริตในสังคมไทยนะครับปปช.และสปท.ก็จึงทำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาให้เราได้เรียนกันตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับจากนั้นจากการเรียนรู้เนี่ยพบว่านักเรียนขาดทักษะกระบวนการคิดซึ่งเป็นพื้นฐานในในคุณสมบัติด้านดิบของโครงการโรงเรียนสุจริต และได้รับแรงบันดาลใจจากพระบรมนโยบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบทั้งสี่ด้านนะครับจึงพัฒนารูปแบบ การเรียนรู้แบบ MTPS Model ขึ้นโดยมีจุดประสงค์ดังนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อพัฒนารูปแบบ MTPS Model รายวิชาเพิ่มเติมการป้องกันการทุจริต สอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาป้องกันการทุจริต สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจต่อรูปแบบ MTPS Model ห้า เพื่อพัฒนาคุณลักษณะห้าประการและปฏิญญาของโครงการโรงเรียนสุจริตนะครับมีเป้าหมายเชิงปริมาณก็คือว่า ผู้เรียนนะครับร้อยละร้อยนะครับต้องมีผลสัมฤทธิ์ระดับดีเยี่ยมขึ้นไปผู้เรียนร้อยละร้อยต้องมีความพึงพอใจต่อรูปแบบ MTPS Model ระดับห้าขึ้นไปและร้อยละร้อยของผู้เรียนต้องมีคุณลักษณะดีเยี่ยมของโครงการ ลักษณะของคุณลักษณะห้าประการของการโรงเรียนสุจริตนะครับที่เยี่ยมร้อยละร้อยนะครับเป้าหมายเชิงคุณภาพนะครับผู้เรียนทุกคนต้องสามารถคิดแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมมีความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต ผู้เรียนมีคุณลักษณะห้าประการของโครงการโรงเรียนสุจริตและผู้เรียนมีค่านิยม และประพฤติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับมีกระบวนการผลิตงานนะครับการออกแบบนวัตกรรมด้วยระบบ พี ดี ซี เอ ดังนี้นะครับ ก็เริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตรต้านทุจริตนะครับวิเคราะห์คุณลักษณะห้าประการและปฏิญญาโครงการโรงเรียนสุจริตนะครับแล้วก็ศึกษาทฤษฎีเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อจะกำหนดร่าง MTPS Model นะครับ คือสื่อผสมทั้งห้าชุดเราก็มาวิเคราะห์ให้ว่าในสื่อทั้งห้า ห้าชุด มีกิจกรรมนะครับเนื้อหาที่สอดคล้องกับคุณลักษณะห้าประการของโครงการโรงเรียนสุจริตและก็ปฏิญญาสามข้อของโครงการโรงเรียนสุจริตนะครับขั้นดำเนินงานตามรูปแบบ MTPS Model นะครับ MTPS มันเป็นตัวย่อนะครับของ ขั้น ออกแบบนะครับสื่อผสม M ตัวแรกก็คือมัลติมีเดียหมายถึงสื่อผสมมีทั้งหมดอยู่ห้าหน่วยหน่วยที่หนึ่งนะครับประโยชน์ส่วนตัวประโยชน์ส่วนตนหน่วยที่สองไม่ทนทุจริตคิดหารสองหน่วยที่สามจริยธรรมกฎหมายป้องทุจริตหน่วยที่สี่คิดได้ให้เป็นหน่วยที่ห้า เน้นพอเพียงอย่างยั่งยืนนะครับโดยเฉพาะหน่วยที่สามในเรื่องของตัว P Prevent เป็นกฎหมายเชิงป้องกันนะครับว่าก่อนที่จะไปทุจริตเนี่ยเรามาป้องกันกฎหมายป้องกันที่สำคัญครับคือเรื่องกฎหมาย Conflict of Interest พรบประกอบรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อันนี้นักเรียนต้องได้เรียนนะครับ แล้วก็ Sufficient ครับ อันนี้เป็นตัวย่อของความพอเพียง โดยใช้หลัก Strong Model พัฒนาโดยรองศาสตราจารย์ดรมานีชัยธีวัฒน์ชัยธีระวัฒน์ศิริ พัฒนาสองรอบครับ รอบแรกออกมาใช้แล้วไม่ไม่ได้ผล คือพัฒนารอบสองปีหกสองนี้ ก็ปรับแนวคิดในเรื่องของ S Sufficient ใหม่นะครับ ดังนั้นขั้นตอนนำหลักนำไปใช้นะครับ M Master ก็คือครูแกนนำก็คือผมเป็นครูแกนนำผ่านการอบรมวิทยากรตัวคูณนะครับ โดยท่านอุทิศบัวศรีนะครับ มาตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับ ก็ได้นำหลักสูตรออกไปสอนสอนตามแผนสอนแบบ Active Learning ในกระบวนการสอนแบบป้องกันทุจริตเราเสริมในเรื่องของเทคโนโลยีเข้าไป เพราะเราส่งเสริมระบบคิดแบบดิจิทัลหรือฐานสองนะครับ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมักจะเป็นดิจิทัลให้นักเรียนนักเรียนก็ชอบครับ เกมผมก็ใช้แค่ TikTok ครับ แค่ ยี่สิบ วิ นานเด็กไม่ดูแล้วครับ อย่างนี้นะครับ เราก็ พี ดี ซี เอ มานะครับ แต่เราก็จะในกระบวนการขั้นวัดและประเมินผลเนี่ยสำคัญครับ ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมหรือ P participation ครูผู้สอนคนเดียวไม่พอครับ ต้องอาศัยครูที่ปรึกษาในการทำพื้นที่รับผิดชอบของนักเรียน ต้องอาศัยครูแนะแนว ต้องอาศัยครูปกครองในการดูเรื่องของวินัยนะครับ หลายๆอย่างต้องช่วยกัน แล้วก็ S System ก็คือหมายถึงการทำงานอย่างเป็นระบบ ในที่นี้ก็หมายถึงระบบ พี ดี ซี เอ นั่นเองนะครับ ดังนั้นจาก flowchart ดังกล่าวก็ประเมินก็จะได้รูปแบบ MTPS อย่างนี้นะครับ M ก็สองตัว T สองตัว P สองตัว S สองตัวเพื่ออะไรครับ เพื่อจะขับเคลื่อนคุณลักษณะห้าประการของโครงการโรงเรียนสุจริตและปริญญาสุจริตสามข้อนั่นเองนะครับ ผลประสิทธิภาพการดำเนินงานนะครับ ปี หกห้า สูงกว่าปี หกสี่ นะครับ โดยเฉพาะคุณลักษณะห้าประการของโครงการโรงเรียนสุจริต เรามาดูความพึงพอใจต่อชุดสื่อผสมด้วย ก็ทั้งภาพรวมและชุดย่อยก็ผ่านระดับดีมากที่สุดทุกชุดนะครับนักเรียนประเมิน ครูก็สามารถขยายสร้างเครือข่ายทั้งในและนอกโรงเรียนนะครับ ครูนำเอารูปแบบ MTPS ไปปรับใช้ในชั้นอื่นๆได้ไม่เฉพาะชั้นนี้นะครับ ครูสามารถนำความรู้พวกนี้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ในระดับประเทศได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศสองปีติดต่อกัน คือปีที่หกสี่กับหกห้านะครับ และครูผู้สอนก็เป็นวิทยากรตัวคูณปปช ก็เป็นวิทยากรในขับเคลื่อนในเรื่องของโครงการสุจริตในเรื่องของค่าย Strong Model หรือพลเมือง Citizen ต่างๆนะครับ ทรัพยากรและงบประมาณที่ใช้เราก็ใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่าโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ และเรามีโครงการของโรงเรียนก็คือโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมของสถานศึกษาด้วยนะครับ ดูในเรื่องของ ไอ ที เอ เรื่องปปช เรื่องอะไรต่างๆนะครับ ครับผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์นะครับ มีสี่ข้อ ข้อที่หนึ่งก็ได้รูปแบบนะครับ นี่นะ ข้อที่สองผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนและหลังเรียน หลังเรียนก็สูงกว่าก่อนเรียนนะครับ และข้อที่สามความพึงพอใจนะครับ ของโรงเรียนอยู่ในนักเรียนที่เรียนอยู่ในระดับที่มากที่สุด ที่สำคัญตรงนี้ครับ ผลสัมฤทธิ์ของงานของเราต้องการคือจุดมุ่งหมายของคุณลักษณะห้าประการของโครงการโรงเรียนสุจริตและปริญญาโรงเรียนสุจริตครับ คุณลักษณะที่สอดคล้องนะครับ คุณลักษณะที่หนึ่งทักษะกระบวนการคิด กิจกรรมที่สอดคล้องคือชุดสื่อผสมชุดที่หนึ่งที่สองที่ห้าคุณลักษณะที่เกิดผลการประเมินทักษะกระบวนการคิดระดับดีเยี่ยมนักเรียนคิดเป็นร้อยละร้อยนอกจากนี้นักเรียนยังสามารถผลิตในเรื่องของสื่อสร้างสรรค์หนังสั้นต้านทุจริต รณรงค์นะครับไม่เอารถส่วนตัวมาล้างที่โรงเรียนรณรงค์ไม่เอาโทรศัพท์มือถือมาชาร์จแบตที่โรงเรียนที่ทำเป็นหนังสั้นนะครับรณรงค์ ถ้านักเรียนเรียนเข้าใจแล้วเขาก็จะทำได้สองนะครับกิจกรรมเก้าอี้ดนตรีวิถีใหม่ เป็นการสร้างเครือข่าย ภายทั้งภายในและภายนอกเกมเมื่อก่อนเก้าอี้ดนตรีเป็นไงครับแต่อนุบาลแพ้ผู้ชนะต้องเป็นคนสุดท้ายเก้าอี้ตัวเดียว แต่วิธีคิดแบบใหม่นะครับ เปลี่ยนครับเล่นเป็นกลุ่มครับ ช่วยกันครับ ผู้ชนะคือคนที่ช่วยเหลือกันมากที่สุดครับ อันนี้วิธีคิดนิดเดียวครับ สามารถเปลี่ยน นะครับจากความเห็นแก่ตัวแบบฐานสี่กลายมาเป็นความเห็นแก่ส่วนรวมแบบฐานสองนะครับ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนอื่นๆ มีวินัยครับสอดคล้องในชุดที่สองชุดที่สามผลการประเมินด้านมีวินัยได้ร้อยนอกจากนี้นะครับ นักเรียนยังปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนได้อย่างเคร่งครัดนะครับ ด้านความซื่อสัตย์นะครับ ผลการประเมินด้านความซื่อสัตย์ก็ร้อยละร้อยนะครับ จะสังเกตได้จากสถิติของหายได้คืนของโรงเรียนเนี่ยปีที่หกห้าในสูงกว่าปีหกสี่นะครับ อยู่อย่างพอเพียงนะครับ ผลที่เกิดนะครับ ด้านความพอเพียงประเมินแล้วได้ดีเยี่ยมร้อยละร้อยครับ นักเรียนสามารถเขียนโครงการเพื่อจะไปสู่การปฏิบัติด้วยหลักสตรองโมเดลได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็จิตสาธารณะครับ ผู้เรียนมีจิตสาธารณะระดับดีเยี่ยมร้อยละร้อยโรงเรียนก็มีการดูแลพื้นที่นักเรียนเขาก็จะทำโดยอัตโนมัติไม่ต้องให้ใครคอยบอก กิจกรรมที่สอดคล้องกับปฏิญาสุจริตสามข้อด้านป้องกันครับ สอดคล้องที่หนึ่งที่สามที่สี่ที่ห้า ผลที่เกิดนักเรียนสามารถรณรงค์สร้างกฎระเบียบในเรียนห้องเรียนโรงเรียนร่วมกันเช่น สร้างกฎว่าห้องเรียนเราจะไม่ชาร์จโทรศัพท์โรงเรียน โรงเรียนเราก็ทำด้วย เขียนโครงการรณรงค์ต่อต้านทั้งในและนอกโรงเรียนนะครับปลูกฝังนะครับ ชุดที่หนึ่งที่สองที่สี่นะครับ นักเรียนสามารถถ้าเขารู้จริงเนี่ยเขาต้องสามารถไปจัดค่ายสอนน้องๆได้ในเรื่องของประโยชน์ส่วนตนประโยชน์ส่วนรวมให้กับโรงเรียนประถม นะครับ การสร้างเครือข่ายก็เช่นกันครับ ชุดที่สามชุดที่ห้านะครับเมื่อเขาเขียนโครงการแล้วเขาก็สามารถไปสร้างเครือข่ายทั้งในและนอกโรงเรียนในโรงเรียนก็มสี่ก็ไปสร้างให้เด็กนักเรียนมหนึ่งมสองเพื่อนๆนอกโรงเรียนก็มีโรงเรียนประถมเราไปจัดค่ายทุกปีโดยเฉพาะค่ายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ายอนุรักษ์นะครับเยาวชนรักลุ่มน้ำจางค่ายสตรองโมเดลเรายังเป็นแกนนำของเยาวชนตื่นตัวในการต่อต้านการทุจริตร่วมกับปปชจังหวัดลำปางนะครับเครือข่ายตรงนี้เกิดจากหน่วยที่ห้านะครับที่เอาไปทำชุดที่ห้านะครับปัจจัยความสำเร็จก็ที่พูดมาทั้งหมดนะครับ MTPS นะครับโมเดลนะครับบทเรียนที่ได้รับโรงเรียนก็ได้นะครับรูปแบบการสอนที่มีคุณภาพจะต้องมีส่วนร่วมนะครับต้องมีส่วนร่วมแล้วก็วิทยากรตัวคูณต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็นำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้าพระบรมราโชบาทรัชกาลที่สิบมาปฏิบัติอย่างจริงจังนะครับ การประยุกต์นะครับใช้ผลงานต้องวิเคราะห์ผู้เรียนทุกด้านวิเคราะห์ผู้เรียนคาหนึ่งครับคาหนึ่งวิเคราะห์ผู้เรียนทุกด้านนะครับโดยเฉพาะสภาวะ learning loss นะครับแล้วก็จากกิจกรรมที่มีประสิทธิภาพคุณต้องสังเกตพฤติกรรมนักเรียนอย่างใกล้ชิดแนวทางให้ประสบความสำเร็จเมื่อเราถึงตรงนี้เราต้องสร้างเครือข่ายให้เป็นหลักปฏิญาณสุจริตทั้งในและนอกโรงเรียนนะครับ ครับการเผยแพร่ผมก็เผยแพร่ทางสื่อนะครับโซเชียลทั้งส่วนตัวและก็มีช่อง YouTube ช่องครูต้านทุจริตให้นะครับการยอมรับก็ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศสองปีนะครับแต่โครงการนี้ยังไม่ได้รับรางวัลนะครับกำลังเพิ่งมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับข้อเสนอแนะก็การจะเอาสื่อตรงนี้ไปใช้ก็ขอให้ดูแผนการเรียนรู้อย่างเข้าใจนะครับผมแล้วก็สื่อมีความลำดับชุดที่หนึ่งชุดที่ห้าต้องเรียงกันนะครับถ้าไปจัดเป็นฐานนี้ล่มเลยนะครับหนึ่งก่อนสอง สาม สี่ ห้านะครับสำหรับการนำเสนอก็คงจบแค่นี้ครับเชิญคณะกรรมการได้ให้ข้อเสนอแนะครับ
ฟังเพลิน ฟังเพลินเนาะ ขอชื่นชมคุณครูนะคะ ที่ได้พัฒนาในเรื่องของหลักสูตรมีได้จัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้มีการวิเคราะห์ผลนะคะ ตอนแรกนี่ดูจากที่มานะคะ ไม่เห็นผลผลการวิเคราะห์การจัดกิจกรรมที่บอกว่าขาดทักษะการคิดเนี่ยขาดการ แยกแยะ อันนี้ก็เลยมาหาในส่วนของอ้างอิงตรงนี้ก็เห็นชัดเจน อีกทั้งคุณครูได้มี คิว อาร์ Code ที่เข้าไปดูนะคะ ก็ไม่มีเวลาที่จะเข้าไปดูเนาะ ก็ แต่ก็เห็นนะคะ เห็น เห็นที่สิ่งที่คุณครูได้ ได้โชว์มาให้เห็นเนี่ยนะคะ ผลประโยชน์ที่ได้รับ อ่า คุณครูลองอธิบายให้ ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งสิคะ
ครับ ประโยชน์ที่ได้รับนะครับในส่วนของ ห้าสี่ห้า ประโยชน์ก็คือโรงเรียนก็ได้รูปแบบตามรูปแบบการจัดการเรียนรู้นะครับ ของโครงการของ รายวิชาการป้องกันการทุจริต ของนักเรียนนักเรียน ส่วนนักเรียนก็เขาก็ได้ในเรื่องของทักษะกระบวนการคิดเขาก็มีประโยชน์ของเขาก็คือเขาสามารถที่ปฏิบัติตนในสังคมแล้วนักเรียนกลุ่มแกนนี้กลุ่มนี้จะเป็นแกนนำในการจัดค่าย เพื่อจะไปเผยแพร่ให้น้องๆแล้วก็เป็นคณะกรรมการนักเรียนที่คอยวางกฎวางระเบียบอะไรนะครับโดยอาศัยฐานคิดเรื่องคิดแยกแยะอาศัยเรื่องการเรียนหลักสูตรต้านทุจริตนี่เป็น เป็น impact นะครับที่แสดงออกไป
กิจกรรมนี่อยู่ในรายวิชา
อันนี้เป็นรายวิชาเพิ่มเติมแล้วผม
เพิ่มเติม
มันมีอยู่ทั้งหมดสี่สิบชั่วโมงแล้วผมก็บล็อกเอาดึงออกมาเพราะเพราะเราไปเจอการประเมินหลักสูตรเราไปเจอว่าใครสอนหลักสูตรต้านทุจริตจะรู้ว่าหน่วยที่สามเนี่ยมัน มันไม่มีความต่อเนื่องกับหน่วยที่หนึ่งมันเอาเรื่องของคุณธรรมมาสอนหมดเลยซึ่งไม่ใช่หลักสูตรต้านครับ
อ่า
ก็เลยเลยทำขึ้นมาใหม่เพื่อให้เกิดความสอดคล้องกัน
ให้มันเชื่อมโยงกัน
ให้มันเชื่อมโยงกันเราไม่ทิ้งหน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่หนึ่งคิดแยกแยะอย่างดีอย่างยากเด็กเลิกเห็นแก่ตัวพอไปเจอหน่วยที่สามเมาล้างจาน ปลูกผัก เลี้ยงไก่ขายปลาดุก
ไปว่า
แล้วแล้วมันต้านทุจริตตรงไหนอะครับ นี่คือคือเราคิดกันนะเราประเมินหลักสูตรกันในในโรงเรียนเราก็ต้องเอาคิดมาใหม่ นะครับเราต้องทำมากลุ่มสตรองนี้ใหม่เลยทั้งโครงการโดยใช้ S-Sufficient ใหม่
ครับขอขออนุญาตแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมนะครับ ในตัวตอนนี้ตัวหลักสูตรเนี่ย ได้รับการการันตีเรียบร้อยแล้วเพราะว่าไปที่เอวาน่าด้วยกันเนาะ <laughs> ผมไปนั่งอยู่ข้างล่างแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาถอดบทเรียนจากหลักสูตรเนี่ยเพื่อให้เห็นคุณลักษณะก็คือมันมีความชัดเจนมากขึ้นแต่ในราย รายละเอียดของวัตถุประสงค์เนี่ยไอตัว เรื่องของคุณลักษณะเนี่ยมันไปอยู่ ข้อสุดท้ายเนาะก็อยากจะให้ความพึงพอใจเรื่องของหลักสูตรเนี่ย มันน่าจะมาอยู่ตรงท้ายแล้วเอาตรงนี้ขยับดันขึ้นไปเพื่อให้เห็นความสำคัญเพราะว่าตรงนี้เรากำลังฉายโฟกัสไปที่จุดนั้นแล้วก็พอรายงานสุดท้ายเนี่ยก็อยากจะให้ มีตัว ตัวรายงานหรือตัวเครื่องเครื่องมือที่บอกว่า คุณลักษณะห้าประการมันเป็นยังไงนะครับก็ชื่นชมเนาะปีที่แล้วเนี่ยก็ไปร่วมที่เอวาน่าด้วยก็ว่าเอ๊ะหน้าหน้าคุ้นๆครับครับครับยินดีด้วยครับอันนี้ก็ฝากเติมเต็มเนาะ ครับผม
ขอขออนุญาตนิดนึงครับคือตัวตัวตัวแบบประเมินเนาะผมใช้จากจากแผนรายวิชาป้องกันการทุจริตหมด เครื่องมือประเมินทุกอย่างเนาะเราเราตรงนั้นถอดตรงนั้นมา แต่บางตัวไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่บอกบางทีว่าเช่น หน่วยหนึ่งเนี่ยไปประเมินคิดสร้างสรรค์ ผมก็ทำปรับใหม่เอาของปปชมาปรับเรื่องของการประเมินกระบวนการคิดวิเคราะห์แยกแยะให้มันเข้ากับโครงการโรงเรียนสุจริตนะครับเราก็ปรับแล้วก็แนบใน คิว อาร์ Code เราขอไปพวกผมก็ไม่ไม่เคยส่งในในนี้ว่ามันจำกัดด้วยหน้าก็เลยเป็น
เออ ใช่ใช่
คิว อาร์ Code หมดเลยนะครับ
ครับครับเข้าใจ
ขอบคุณครับอาจารย์ที่แนะนำครับ
เอาแบบแต่มาปรับ สาม
ขออนุญาตนะคะคุณครู
ยินดีครับ
ฟังเพลินเลย คือนี้เป้าหมายเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพของคุณครูอยู่ร่วมกัน คุณครูลองดูหน้าสี่เอกสารอยู่ในมือไหมคะ คืออยากให้แยกชัดเจนนะเพราะว่าคุณครูจะพูดรวม คือเชิงปริมาณแล้วก็ใส่คุณภาพไปพร้อม แต่พอพอเป้าหมายเชิงคุณภาพคุณครูไม่ได้ใส่ลงไปว่าคุณภาพอะไรยังไง
คือคือไอ้เชิงปริมาณเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายอย่างนี้เนาะเราทำหลักสูตรหลักสูตรต้านทุจริตนี่ก็คือว่าเกณฑ์ของเขาคือร้อยละแปดสิบ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือร้อยละร้อยละร้อยของเอ่อมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับที่ดี อันนี้คุณครูบอกว่าเชิงปริมาณ อันนี้เป็นเชิงคุณภาพ ปริมาณก็คือใส่จำนวนลงไปว่านักเรียนกี่คนจำนวนเท่าไหร่ แต่คุณครูใส่คือในเชิงคุณภาพลงไป อันนี้คุณครูต้องแยกเนาะคือปริมาณนักเรียนกี่คนร้อยละเท่าไหร่ อันนี้คือได้ แต่คุณภาพต้องแยกออกมาอีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าในเรื่องของปริมาณคุณภาพของคุณครูเนี่ยคุณครูไม่ได้บอกเลยว่าคือคุณครูบอกว่านักเรียนทุกคนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนส่วนรวมตรงนั้นแค่นั้น แต่ว่าไม่ได้บอกว่าระดับไหนดีคุณภาพระดับคุณภาพคุณครูไม่ได้ใส่เนาะขออนุญาตเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าของเขาคุณครูนำเสนอได้ดีมากโมเดลหน้าสิบอ่าลองดูโมเดลของคุณครู โมเดลของคุณครูในเมื่อสำเร็จแล้วนะไม่ต้องมีการประเมินพฤติกรรมนักเรียนอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเราเสร็จแล้วเราก็ต้องไปทำยังไงต่อ คือประเมินประเมินรูปแบบผ่านผ่านก็คือเอารูปแบบไปใช้ แล้วทีนี้พออ่ะมามาถึงเอานักเรียนยังไงอะประเมินผลสัมฤทธิ์ เขียนรายงาน ประเมินรูปแบบแล้วก็คือผ่านไม่ผ่านย้อนกลับ แล้วเอามาใช้กับนักเรียนผ่าน ผ่านก็คือสรุปเขียนรายงานนะว่าสิ้นสุดสิ้นสุดคือทำอะไร ไม่ต้องบอกว่าคือสิ้นสุด คือสิ้นสุดคุณครูใส่เลยว่าทำอะไร เริ่มต้นก็เหมือนกันคือเริ่มเริ่มดำเนินการทำอะไร
อันนี้ลอกของสน วัคซีนโมเดลมาครับ
อ๋อ
อะไรนะคะ
เอาของวัคซีนโมเดลมาครับ
คือคือคือไม่ต้องบอกว่าเริ่มต้นคือใส่ไปเลย
เรียนแบบไม่ต้องบอกใช่ไหมครับ
อ่าว่าใส่ไปเลยว่าคือไอ้เริ่มต้นของเราคือทำอะไร ลักษณะเนี้ยมันเป็นเหมือนลักษณะของอ่าภาษาคอมพิวเตอร์ว่าต้องใส่คือเริ่มต้นและสิ้นสุด เริ่มต้นคือวงรี คือใส่ลงไปว่าไอ้เริ่มต้นของคุณครูคือทำอะไร ใส่เจาะจงลงไปเลย แล้วกระบวนการดำเนินงานต่างๆ ก็คือสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วประเมินผลก็คือต่างๆ คือสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด แล้วสรุปก็คือ วงรีเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องบอกว่าสิ้นสุด อันนั้นคือเผยแพร่นั่นคือสิ้นสุดแล้วแหละนะคะ เวลาเขาไม่ให้เราพูดแล้ว
ครับขอบคุณครับ
โทษโทษโทษครับสุดท้ายเนี่ยรายงานนำเสนอแล้วก็อยากจะให้แสลงนิดนึงแสลงเป็นเผยแพร่
แค่ มองไม่เห็น มองไม่เห็น
บ่ายโมงตรงนครสวรรค์เขตสามเนาะ
มันแสดงแบบมันทับกัน
นครสวรรค์สามเจอกันบ่ายโมง บ่ายโมงตรงก็แล้วกันครับเพราะว่าเหลืออีกสามโมงขอบคุณทุกท่านครับทานข้าวเที่ยงครับ
อยากจะสอน ตารางตารางประเมิน นอกรอบได้ไหมอ่ะ มันยังไม่หมดอ่ะเขาให้เรา
ยินดีครับสนครับ
ปีไหนนะปีหกหนึ่งหกสองเป็นวิทยากรตัวครูเหรอไปที่ไหนคะเชียงใหม่หรือพิษณุโลก
เดี๋ยวครับสวัสดีครับ
ที่มาที่มา
โทรมา
อ๋อ
แต่ว่าแต่รายละเอียดบ่ทันได้หลายว่า สารบ่นอนรายงาน
คืออย่างเงี้ยไอ้ไอ้การประเมินของคุณครูไอ้ตารางที่หนึ่งประเมินประเมินอะไรอ่ะ
ความแบบ
แบบที่หกมันคือเนาะ
โอ้
แบบที่หนึ่งประเมิน
ครับแต่สิโทรอยู่ครับไอ้พิมพ์ไลน์ไปแล้วบ่ทันได้อ่าน
คือมันไม่ได้มีแบบที่หนึ่งตารางที่สองไอ้ตารางที่
กำลัง อ๋อครับครับครับเดี๋ยวโทรหาไลน์ครับ ครับครับผมพี่แอนครับส่งตัวเลยได้นอนก็สิส่งตัวเลยบ่ครับครับโอเคครับพี่แอนครับ
ทานข้าวค่ะทานข้าวค่ะ ตารางที่หนึ่งแสดงแบบประเมิน
อยู่ก็ได้เนาะ
แบบ อ๋อประเมินแค่ความสอดคล้องแต่ อันนี้ รายวิชาต้านทุจริต
มีครับ มีผมยังมี คิว อาร์โค้ด
ขนาดที่
มันเยอะผมไม่รู้จะเอาอะไรใส่
ไม่ได้สอน
ครับผมมีไว้ใน คิว อาร์โค้ด
มันอ่าน
อ่า
เออไม่ต้องพูดไปเลยว่าอยู่ตรงนี้
ครับครับ ครับครับ
แต่ทีนี้อาจารย์
ครับ
แต่
นี่
เพราะบางที่เนี่ยสอบ
อันนี้ผมเปลี่ยนไง เพราะว่า เพราะว่าถ้าทำหลักสูตรเขาไม่จำกัดภาคผนวกเนาะเราก็ใส่มาใส่
อ๋อ
หลักสูตรไม่จำกัดครับเราใส่ได้ทุกอย่างแต่นี่มันสามสิบหน้า
รวมภาคผนวก
ใช่ครับ
จริงๆถ้าดู
ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยไม่ไม่เคยทำ
อ๋อ
แต่ว่าหลักสูตรนี้ไม่มีปัญหาเราบริหารจัดการได้
เอาแล้วทำไมไม่ไปหลักสูตรล่ะ
เพราะว่าได้ชนะเลิศมาแล้วไงครับสองปี
เลยเรียก
ที่แต่ยกมาที่เบอร์เจ้าเด้อแกโทรมาแบบว่าบ่รับซะ
ก็สองปีเขาไม่ให้ไปต่อ ถ้าได้สองปีก็ไม่
ไอ้ส่งเข้าใน LINE มาให้แหน่
ล่ารางวัล
ไม่ใช่ครับก็คือเขาบอกว่าถ้าได้แล้วทำไมมาถอน
อืมแต่ว่าโทรศัพท์ยังอยู่นำเลาอยู่บ่
จะได้มีรางวัลระดับประเทศระดับภาคอะไร
อ่าเอาเอาเบอร์มาให้ครับ
เราจะได้ รางวัลโรงเรียนคุณธรรมมา
ครับครับ
เนาะ ก็นั่นแหละเพราะผมเห็นบางบางที่ไประดับประเทศก็มีแต่โครงการโรงเรียนคุณธรรม ใช่ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณมากครับคุณสนครับครับ